โอเคเพื่อนครับก็ขอสลัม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 เอ้สวัสดีครับแล้วขอสลามอะลัยกุมทุกคนทุกท่านนะครับ อยู่เฮียริเช่นเคยนะครับในช่องของเฮียริซูสแลรีเทนี สวองแม่งครับก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ให้เฮียกันด้วยนะครับว่าเราอยู่หน้าเกมของ Anubis Wrath มายังคงอยู่ใน พี จี เหมือนเดิมเพื่อนๆครับวันนี้ ฟอร์มเฮียนะครับคิดว่า พี จี น่าจะมาเพราะว่ามันมาไปแล้วสองเกมติดใช่ไหมเมื่อกี้ลงไปแล้วนะครับที่ช่อง Return เอ็กซ์ หนึ่ง แล้วก็ช่อง เอ็กซ์ หนึ่ง ช่องหลักนะครับลงได้แล้วนะก็ลงครบหมดแล้วทุกช่องนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนๆแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะเอ่อเดี๋ยวขออนุญาตเปิดเทอร์โบแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาแป๊บหนึ่งไปเอาน้ำก่อนโอเคเจ็บคอนะครับเพื่อนๆครับ อย่างที่บอกเพื่อนๆไปก่อนหน้านี้ที่ช่องช่องอื่นนะครับว่าเฮียเจ็บคอไม่มีเสียงอยู่ สองสาม วันนะครับก็เลยหายไปนะนี่ก็ยังเสียงไม่เต็มร้อยเท่าไหร่นะครับมาอาจจะใช้เสียงดังมากไม่ได้นะครับเพื่อนๆครับพร้อมแล้วลุยเปิดแรก เจ็ดพันห้าร้อย จัดไป scatter สี่ตัวเกมใหม่ พี จี มาแล้วด้วยนะเพื่อนๆครับแล้วก็เล่นไปแล้วที่ช่อง Return เอ็กซ์ หนึ่ง ใครยังไม่ดูก็ไปดูกันได้นะครับเดี๋ยวเพื่อนปลือหนักหนักลูกเคไร้ล้ายังไงอนุบิสลงไหมไม่ลงโอ้เรียบร้อยกูแต้มบุญหมด เอออะ อนุบิสสองตัวโอเค แต่มันก็ มันได้แค่คูณช่องเดียวนะ ไหนทำไมมันลงแปลกๆวะเพื่อน ยังไงดอกนี้อนุบิสลงหรือเปล่าลูก เอ หนึ่งลงมาก่อนสวยงามยังไงอะไรต่อเนื่องอนุบิสเอออะ คูณหกหลายๆดอกแรก หนึ่งพันสองร้อย มีอนุบิสสวยงามลูกคิวต่อเนื่อง วายเชื่อมอ้าว อนุบิสลงคูณห้าอีกตัวหนึ่งเพื่อนครับตอนนี้เป็นคูณเท่าไหร่ ดอกนี้น่าจะขี้แตกไหมขี้แตกไหมดอกนี้ขี้แตกไหมขี้แตกขี้แตน ได้มาสามพันห้า ไม่น่ารอดกู โอ้ยตัวแพงๆหนักๆไม่ลงเลยอ่ะ ลูกเคอนุบิสลงมาอนุบิสอนุบิสบิดบิดบิดพอมึงอนุบิสบิดบิดพอมึงบิดบิดก่อนบิดบิดอ่ะ <laughs> สิ่งยิบหาย โอ้โหนี่ถ้าช็อตนี้อนุบิสลงมานะ เราคืนทุนเลยนะครับกำไรอาจจะ อาจจะข้ามไปได้กำไรสักนิดสักหน่อยเลยนะ โอ้ อะไรวะ อ่ะลุยกันต่อครับเพื่อนๆครับ เฮียว่าเราถอยนิดนึง ปกติเฮียจะขึ้นใช่ไหม แต่ขอถอยนิดนึง ถอยเอาเลิกเอาชัย เฮ้ย เฮ้ยดอกนี้ได้อยู่นะคูณสิบห้า ทำเป็นเล่น โอเค เดี๋ยวมาแป๊บนึงดูไปก่อนนะ ลูก เอ สวยงามเฮ้ยแต่ยังไม่ได้อนูบิสยังไม่ได้ตัวคูณเลยนะอ๋อได้ตัวคูณมาสามแล้วใช่ไหม ลูก เอ ไล่ๆ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่ค่อนข้างยากนะครับเกมนี้นะ ไม่ง่ายนะ อุบาทชิบหายไม้นี้ อ่าเฮ้ยเฮ้ยคูณสิบห้าสวย งานสวย คูณสิบแปด ตัวคูณเยอะแล้วตัวคูณเยอะแล้วเพื่อน ทีนี้ลุ้นให้ลายสวยๆ เข้ามาพร้อมกับอนูบิสนี่ไงอนูบิสบิสอาเอออาบิสเอออาอาเอออาเอออาบาอย่างนั้นบา สวยงามตรงนี้ผวางเลิกเห็นไหมแค่นี้ เออไม่เห็นมันจะยากตรงไหนเพื่อน คือต้องให้มีลายพร้อมอนูบิสแบบนี้เพื่อนครับสวยคูณสามลงไปหนึ่งตัวแต่ไม่ไหลเอ้ยลูกเอไหลยังไงอะไรต่ออาเอออา เป็นไง เป็นไง ดอกนี้ไล่ๆมาอีกผวาง สามพันสองร้อยสี่สิบ โอเคเพื่อน ถอยเบ็ดได้ผลว่ะ สักช็อตมีไหม สวยๆไม่มีครับเพื่อนๆครับโอเค ไม่มีไม่มีไม่มี แล้วยังไงต่อวะทีนี้ ข้ามเลยไหมไปสองร้อย มา ถ้าสองร้อยเนี่ยเราจะซื้อที่หมื่นห้า แต่ไม้เมื่อกี้มันมา แต่อะไรก็เป็นไปได้เสมอเพื่อน อย่าพ้นว่ะ มีไหมไม่มี ขอให้เป็นเปิดที่ดีนะเพื่อนนะ เพื่อนๆครับ พร้อมแล้ว ลุยหมื่นห้า ขอให้เป็นการตัดสินใจที่ถูกนะเพื่อนนะ โอ้ยสี่ตัวว่ะโอ้มัน scatter มันติดกันแปลกๆห้าตัวไป เอ้ยอนุบิสลงมาซ้อนโอ้ยแบบนี้มันหมายความว่า ทำเป็นเล่น นี่มันต้องมี something นี่เพื่อนๆครับเฮียว่ามันต้องมี something นี่เห็นไหม มันแปลกๆข้างนอกนี่ นี่ไง เออเห็นไหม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  มาแล้วหนึ่งช็อตแต่ตัวคูณเราโอเคแล้วสิบเอ็ด มาอีกมาอีกมาอีกเพื่อน ลูกเคร้ายร้ายอนุบิสลงมาแถวสามไม่ลงโอ้ยอนุบิส อย่า เอ้ย เพื่อน ลูกสิบมีอนุบิสคูณสาม ไม่ไหลว่ะเพื่อนครับ ดอกนี้สี่หนึ่งร้อยบาท วดอ อย่า เหมือนจะดีทำไมออกแบบนี้วะเพื่อน ลูกสิบร้ายๆลูกเกหนึ่งมีไหมมีอนุบิสลงมาหนึ่งตัวร้ายๆไอ้ยา หนัก พอมีอนุบิสไม่มีลาย ลูกคิวอนุบิสสองตัวสวยงามแต่ว่าลายไม่โหดครับเพื่อนๆครับโอ้โหอะไรวะเนี่ย คูณยี่สิบแล้วนะ เหลือสี่หมุน ลูกเค ขอหนึ่งลาย ลูกสิบมีอนุบิสโอ้แต่ลายเบา อะไรวะ เด็ดโนมัน ลูกคิวมีอนูบิสแต่มันดูลายมันโคตรกากเลยครับเพื่อนครับเอาอะไรไปแตกอะไรแบบนี้ โอ้มาโอ้สองหมุน คูณแม่งอย่างเยอะ ลูกสิบมีอนูบิสดูดิคูณไม่ไหลเลยแม่งทุเรศสิ้นดีว่ะ โอ้โห สุดท้ายเอ๊บ อาลูกสิบ โอ้ โห อะโดย ยังเฮียเลยเพื่อนยังเฮียเลยว่ะ แม่งโคตรเฮียเลยว่ะ เซ็งเลยว่ะ คูณโคตรไหลแต่ลายไม่มี ยังเหลือโอกาสอีกหนึ่งไม้ครับเพื่อนครับ นิ่งกริป โอ้ มา สวยคูณสาม อืม เฮ้ยแหม นึกว่าจะได้ลายอนูบิส โอ้โหลูกเค คูณหก ดูสถานการณ์แล้วกูไม่น่ารอด มาเว้ยเพื่อน เอาหน่อยเว้ย อย่า อย่าหนักหนัก ได้แต่คูณสามคูณสาม ลายก็กากาก โอ้หนักโอ้หนักโอ้ คูณสามสิบสองสี่ร้อยบาท ลูกสิบ ลูกคิวโตโอ้ยตาย เฮ้ย ลูกเอต่อทำเป็นเล่นช็อตนี้เฮ้ยช็อตนี้น่าจะช็อตได้ คูณยี่สิบเก้าอุ้ยอุ้ยเพื่อนเออยัดแม่รอดเพื่อนเอ้ย รอด อีกสักช็อต ไม่มีแล้วโอ้โห ยังไม่ตายครับเพื่อนๆครับ ยังได้ไปต่อ เฮ้ย วายเชื่อมเฮ้ย คูณหก นี่ที่ปั่นนี่ไม่ใช่อะไรนะเผื่อได้ของฟรีนะครับ อืม โอ้ยลาย ลายโคตรกากเลย เฮ้ยไอ้เชี่ยแม่งมือลั่น ไม่พอพ้นกูหมื่นห้า ไอ้นิ้วไม่รักดี โอ้ย เฮ้ยเอากลับมาได้แล้ววะโอเค มา อ่า เอาหน่อยดิ อุ้ยอุ้ย อุ้ยได้มีลายอยู่นึกว่าไม่มี คูณหกลายลายหกร้อย นี่ตอนนี้ไม่ได้หวังอะไรแล้วนะ ได้แค่ทุนคืนก็ ดีใจสุดๆแล้วครับกับสภาพเกม กับรูปเกมที่เป็นแบบนี้นะ ได้ทุนคืนนี้ก็บุญแล้ว ยากจัด วายเชื่อมลูกเก้าเต็มอนุบิสลงไหมอนุบิสบิส บิสบิสอาบิสอาเออบิสเอออา โอเคนึกว่าบิสไม่มา ถ้าบิสไม่มานี่ลิดเจ๊งนะถ้าบิสไม่มาลิดเจ๊งเลย โอเคห้าพันสองร้อยยี่สิบ ดูดีมี something ไงเพื่อน มารัวรัวรัว ลูกเคแล้วร้ายบิดมาไหมบิดยังไม่มา โอ้ยบิดมาโอเค อ่าเออ สิบสอง อุ้ย ขอลายอนุบิสสวยๆหน่อยสินี่ไง แล้วคูณแน่นด้วยมึง เฮ้ยได้อยู่ดอกนี้เพื่อนๆครับ ยี่สิบแปดเท่าไรดอกนี้ เออ โอเค โอเคเลย free spin ยังเหลืออยู่ มาอีกสักช็อตเร็ว เฮ้ย ขนนกขนนกสามลูกสิบขนนกสามอย่าลงสองโอ้โหแม่งคูณสามสิบเอ็ด อนุบิส มีลูกคิวกับขนนกอนุบิสลงไหมไม่ลงเพื่อนครับ คือถ้าอนุบิสไม่ลงเราก็ไม่ได้ติดตัวคูณนะ น่าจะให้แค่นี้แหละ โอ้ย ก็ยังไม่สุดนะครับ ขึ้นไปสองร้อยห้าสิบ มา พร้อม มีคูณสามลายๆคือยังไงก็ตามให้มันมีลายกับอนุบิสก็พอแล้วนะครับถึงแม้จะเป็นตัวคูณเล็กคูณน้อยก็ขอให้มันได้เถอะ ลูกสิบอนุบิสลงไหมไม่ลง กูว่าไม้นี้น่าจะหนักน่าจะหนักยำหมายำหมาหนัก คูณสามลายๆ โอ้ย โอ้ย แต่ละดอก โอ้ยอนุบิส โอ้ย โอ้ยได้อยู่เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่โหมา โอ้ยดอกนี้ได้เลยเลยโอ้ยดอกนี้น่าจะดอกได้เลย คูณเท่าไหร่ สิบเจ็ด สองหมื่นถึงไหม เออโอเค โอเคเพื่อน อีกนิดนึงเลยคืนทุนละสามหมื่น คืนทุนปุ๊บกูไปปั๊บอนุบิสบิส มีไหมลูกสิบอนุบิสคูณสิบ โอ้แม่งคูณเยอะอีกแล้วนะครับ แต่ลายมาไม่โหดอะดิ ขอหนึ่งลายสวยๆ นี่จังหวะนี้อนุบิสลงมาเออโอเคเพื่อนพอได้นะถือว่าพอได้ สองพันสี่เนี่ยแบบนี้แบบนี้แบบนี้ถูกต้องเพื่อน อีกสักช็อตไล่ๆ ไม่มีเพื่อนครับโอเค มันกลับมาคืนทุนแล้วว่ะยังขาดทุนอยู่อีกประมาณ สามพัน แต่เฮียว่าเฮียเลิกแล้วเกมนี้มันตึงเพื่อนครับ เดี๋ยวไปลุยกันที่เกมอื่นดีกว่าเนาะนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาเพื่อนไปก่อน ยอมแพ้มันก่อนไม่ไหวว่ะสภาพนี้นะครับเกมมันตึงเกิน เจอกันใหม่คลิปต่อไปเพื่อนครับฝากเพื่อนกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้เฮียด้วยนะเจอกันใหม่คลิปต่อไป คลิปนี้ไปแล้วเพื่อนครับบายสวัสดี